สวัสดีครับ ตอนนี้เราจะมาเล่น Roblox โอเค เราเข้า Roblox มาแล้ว แล้วก็ เออ เอออะไรก็ไม่รู้เออ เออเราเข้า Roblox มาแล้วก็ หาเลือกแบบผมเลือกแบบแล้วเป็นแบบนี้ โอเค แพ้แพ้ใครแพ้โอ้โหโดนเลย แพ้ไม่เคยแพ้ใคร แพ้ไม่เคยแพ้ใจ ตึกตะตึกตะเอ๊ะเอ๊ะอะไรวะอะไรวะยิงยิงนี่ ตอนนี้มันจะกลับด้านนิดนึงนะโอเคไหม ยิงเออยิงไม่โดน เดี๋ยวละเดี๋ยวละเออ ไปดูเลยกะมา เชิญหน้ากันมา ไปไปไป เชิญหน้ากัน โอ้อะไรวะเมื่อกี้เออนี่ไปเชิญหน้า นี่แน่เป็นไงล่ะ โอเคตอนนี้กำลังจะพังอันนั้น นี่ นั่นไงข้างบนเจอนี่พังแล้วพังแล้ว โอเคแอบนี่นะยิงหัวแตก เออแล้วก็ มันกำลังทำอะไรอยู่วะเอ้ยยังไงที่มีกำลังก่อสร้างอยู่ ตีแน่พัง พัง นี่ เจอเจอเจอเบคอนเบคอน จะเอตัวเองเออ คลิปนี้ถ้าผมตาย ถ้าผมตายคลิปนี้จบโอเคไหม คลิปนี้จบถ้าผมตายแอะแอะ แอะแอะแอะ โอเคไหม อืมตอนนี้เรากำลังจะ เดินไปไหนก็ไม่รู้ อืม จำไม่ได้เหมือนกัน แป๊บหนึ่ง ตอนนี้เรากำลังจะยิงคน เล็งเล็งเล็งแล้วก็ โปงลาง แล้วก็ ตาย คลิปนี้ยังไม่จบดี ว่าผมจะไปเอาคืน ผมโกรธผมโกรธผมโกรธหนัก ตอนนี้ไอ้เนี่ยพังทิ้งแม่งเลย โอเค โอเคตอนนี้เราเราเจอ เดินไปหาสิ่งใหญ่ๆตอนนี้หาอะไรอะ หาสิ่งนั้นแหละเฮ้ยกูดังขนาดใหญ่ ผมเจอกูดัง กูดังขนาดใหญ่ คลิปนี้จบบริบูรณ์นะผมตายอีกครั้งคลิปนี้จบ กูดังพูดใหญ่พังทิ้งกันโอเค เข้ามาในกูดังแล้วโอ้โห กูดังนี่แม่ ขึ้นไปข้างบนก่อนกูดังอ่ะเฮ้ย ข้างบน วะ ข้างบนข้างบนนี่ไงนี่ไงโอ๊ะอะไรวะ ไอ้เพราะนี่นี่ ไม่เคยแพ้ใจ แพ้อาหารทะเล ออกออกมันงงเลย ฮะ คลิปนี้ จบเพียงเท่านี้บ๊ายบายเลย